เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V สำหรับคลิปคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดู skin ใหม่ล่าสุดของ bloody queen ที่กำลังจะมาในโปรเจกต์ว่ายทวนน้ำโดยรอบนี้เธอจะมาในชุดแต่งงานสีขาวแสนสวยดวงตาสีฟ้าแต่มีสิ่งหนึ่งที่ขัดใจผมที่สุดนั่นก็คืออาวุธประจำตัวของนางที่เปลี่ยนจากมีดตัดเค้กไปเป็นพลั่วขุดดินซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันเหมือนจริงๆนะโอเควันนี้ผมจะมาวอร์มมือรอ skin ใหม่กันหน่อยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมยังคงเล่นแมรี่ได้หรือเปล่าหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยโดยในวันนี้เราจะเล่นเป็น skin เทศกาลสีเลือดเป็น skin ทองแบบ limited ใครอยากได้ต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาซึ่งมันหาไม่ได้แล้วใครที่มีบอกเลยว่าโคตรจะ rare สำหรับ skin นี้นั่นเองครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้เราจะมาวอร์มมือรอ skin ใหม่ล่าสุดของ bloody queen ที่กำลังจะเข้ามาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นั่นเองเรามาเช็คตรงโรงแรมกันหน่อยมี skill หูเกิดขึ้นด้านซ้ายไม่เจอด้านขวาไม่มีแล้วรอยเท้าแบบนี้สาม สอง หนึ่งแบบเข้าไปหนึ่งทีแบบหวานเจี๊ยบโอ้โหแอบไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่แล้วตอนนี้ทางด้านของ bloody queen ไล่ตามกันต่อไปครับ และต้องจ่าย Iron Dash ฉีกกันไปก่อนสำหรับทหารรับจ้างเปิดกระจกอขวามีเรียบแล้วตีหูยโดนไปอีกหนึ่งทีครับจะแม่นไปไหนครับทางด้าน bloody queen และสลับมาที่ร่างอาควาและมีคนพยายามที่หลอกล่อกันอยู่นั่นคือผู้ป่วยและตรงนี้เดินหลอกล่อกันไปแล้วยังไม่จ่ายทางด้านของใบฮุกเอาใบครุก ต้องกลับมาเก็บคนดีคนเดิมกันก่อนนั่นคือทหารรับจ้าง mercenary แหละครับโอ้โหแล้วใกล้ๆตรงนี้มีทางด้านของโฮลี่คีลองเพชรเศษหรือประตูวับไก่จับวางเก้าอี้จะรัวไปก่อนไม่ได้มีความเกรงกลัวกันเลยสำหรับทางด้านนักบวชหญิงยึกยักกันอยู่แล้วตรงนี้ต้องตีประตูวางทิ้งไปก่อนช่วยกันขึ้นมาแล้วมีของแถมเป็นนักบวชหญิงตรงนี้ครับเจ็บกันไปสองคนแล้วเปิดอความิเลอร์ดักหน้ากันอยู่แล้วเงามันจะไกลเกินไปสลับมาที่ร่างอควาเข้ามาไกลไกลบีบหมายให้เล่นแล้วหูยโดนแบบนี้ถึงสองรอบไม่ดีครับแอนสิบเจ็ดฮะ โดนตียัดไม้ไปสองทีครับเรียกบาดแผลไปได้ครับและจะเป็นการล้มรอบที่สอง bloody queen เดินไล่ตามกันมาก่อนครับและล้มมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับไปหิวไม้ไปหน่อยครับเรียบร้อยกันไปแล้วเครื่องไซเฟอร์ก็ไม่ธรรมดาตอนนี้เสร็จไปแล้วสองเครื่องวอเตอร์ออเดอร์ชายอยู่ที่นักบวชหญิงแต่ระยะค่อนข้างจะไกลมากครับกระจกไม่น่าจะเปิดไปถึง bloody queen เดินเช็ครอบๆกันก่อนเพราะว่ามี skill หูเกิดขึ้นกันอยู่มีกำแพงเล็กๆกันอยู่ฮะ เคลียร์กันไปก่อนเวลาเขาช่วยกันจากเก้าอี้แล้วจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น ไม่รู้ว่าแอบตรงไหนขวาไม่มีโอ้โหแล้วเงาตรงนี้มาหลอกล่อเหลือเกินน่าจะตีอยู่เหมือนกันแล้วเป็นทางด้านของนักปูน้ำหอมเข้ามาจังหวะนี้ยังยึกยักรอเฟกกันอยู่แล้วเหมือนจะมีผู้ป่วยรายใหม่เข้ามารอช่วยกันอยู่และตีสวนไปหนึ่งทีเพื่อเป็นการปลดล็อกและช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยต้องมาดูว่าจะมี Iron Dash หรือเปล่าแล้วโดนตีทิ้งไปหนึ่งที โอ้โหแล้วกลับคฤหาสน์แน่นอนสำหรับรอบนี้แล้วใกล้ๆยังมีการกดเครื่องไม่ยอมปล่อยมือเปิดเอาความบิลเลอร์เข้ามาแล้วตีเข้าไปแล้วตู้ยโดนไปด้วยครับตำรวจหญิงร่วมไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหแล้ว Mercenary เมื่อกี้บีบอยแก้เขินกันไปเลยครับ โอ้โหหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆครับสำหรับทางด้านของน้องผู้หญิงจับฮิวขึ้นมาตรงนี้เก้าอี้จะรวดบริเวณโรงแรมแล้วบอกเลยว่า bye bye กับคฤหาสน์แน่นอน เอาละฮะแล้วนักบวชหญิงอยู่บริเวณด้านหลังต้องมาดูว่าจะใช้ exit pass หรือเปล่าเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วลุกเอขึ้นมาโดนตีไปอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อย โอ้โหเสีย exit pass แล้วจะเปิดประตูแล้วมันเปิดไม่ทันแล้วครับแล้วเหมือนจะมีคนอยู่กลาง map เปิด Aqua Mirror ไปเจอกับ Perfumer แล้วจังหวะนี้ยังตีไม่โดน BloodyQueen ต้องกลับมาฮิ้วนักบวชหญิงขึ้นมาก่อนเก้าอี้จรวดโอ้โห เหมือนจะเอาไปวางตรงกลางแต่มันไกลเกินไปแล้วครับต้องจับมาวางด้านหลังตรงนี้แต่ตอนนี้ตัวเร่งเครื่องถอดรหัสเข้ามาแล้วแต่ว่าเครื่อง cipher มันจะทันหรือเปล่าเพราะมันเหลือแค่สองคนที่ยังล่อนเล่พเนจรกับเครื่อง cipher อีกสามเครื่องที่ยังเหลือกันอยู่เดินมาเช็คด้านซ้ายกันหน่อยทีเดียวตัดมันเด้งไม่มีใครเดินย้อนรอยกลับมาแล้วเป็นผู้ป่วยแล้วตรงนี้จะรอเวลาได้หรือเปล่าแล้วหลอกตีไปหนึ่งทีสำหรับ BloodyQueen และช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นนักบอลหญิงที่โดนตีไปหนึ่งรอบครับโอ้โหพยายามที่จะเล่นกับเฟสแล้วสำหรับ BloodyQueen แต่ก็เป็นผู้ป่วยที่ยังช่วยได้ทันเฟสนั่นเองแล้ว BloodyQueen เปิดกระจก Aqua Mirror เช็คกันหน่อยว่ามีใคร standby รอช่วยหรือเปล่าแล้วเหมือนจะยังคงไม่มีครับและเป็นนักบอลหญิงที่ยืนรอความตายอยู่ด้านบนแล้วตรงนี้ร่วงลงไปเป็นที่เรียบร้อยจับพิ้วขึ้นมาก่อน แล้วก็อีจะหลวดตัวดีตัวเดิมด้านหลังยังเป็นตัวเลือกที่ดีครับช่วยออกมาไม่ยากครับแต่การที่หนีไปนี่มันไม่ง่ายเหมือนกันจับวางเก้าอี้จะรวดกันไปว่าเต็ดออเดอร์จับไม่ฉายแล้วเพราะว่ามีผู้รอดชีวิตเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นครับ เครื่อง cipher ไม่สั่นไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือว่าด้านขวามือตรงนี้ครับโอ้โหต้องมาดูว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาช่วยแล้วมันจะมีคนเข้ามาแอบแซบเปิดอาขวาบิลเลอร์จังหวะแรกตีไม่โดนจังหวะที่สองแล้วเรียบร้อยโอ้โหเมื่อจะมีนักปรุงน้ำหอมพยายามที่จะรับ damage แต่มันรับไม่ทันแล้วครับ สลับมาที่รากอาควาจับพิ้วขึ้นมาแล้วก็อีจรวดอยู่ไม่ไกลแบบนี้ก็บอกเลยว่า bye bye แน่นอนแหละฮะ แล้วมีทางด้านของผู้ป่วยรายใหม่เพเชีย standby อยู่ใกล้ๆเดินมาเช็คกันก่อนตรงนี้สายมือที่เห็นชัดเจนแน่นอนครับจะมีให้เขาใช้ทางด้านของ item หรือว่า by hook or by crook กันออกไปครับ ท้ายเกมเขาจะเล่นได้ยากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองแล้วตรงนี้จ่ายหรือไม่จ่ายยังไงแล้วจ่าย by hook or by crook กันไปแล้วตรงนี้เปิดกระจกกันมาเจอนักปรุงน้ำหอมโอ้โหแล้วตีกลายเป็น Terror Shock ไปเลยครับปั่นฟรีสปอร์ตโอ้โหเพลินๆกันอยู่ครับไม่รู้ว่าเงามาตอนไหนครับปุ๊บปั๊บรับโชคกันไป Terror Shock ไปหนึ่งดอกครับเดินหาผู้ป่วยกันก่อตรงนี้ติเนตัสยังเด้งกันอยู่แต่ยังไม่เจอโอ้โหแอบค่อนข้างจะเนียนมากๆครับทางด้านของผู้ป่วยแต่ตอนนี้เป็นทางด้านของนักปูน้ำหอมที่มีการลุกขึ้นมาเป็นที่ร้อยเปิดอาขวามิลเลอร์กันมาแล้วจะ rotation เจอหรือไม่เจอแล้วมันจะเจอกันด้วยสลับมาที่ล่างอาขวารอยเท้าชัดเจนเหมือนจะเข้าบริเวณทางด้านของโรงแรมแล้วไล่ตามขึ้นมายาวๆแล้วตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในเกมนี้ยังไม่ได้ใช้ blink เลยครับ โอ้โห บิงจะเป็นหมันหรือเปล่าแล้วนะปูน้ำหอมกำลังจะขึ้นมาสู่บริเวณด้านบนเดินวนกันมาตีส่งกันไปแล้วเรียบร้อยครับรอบนี้จะลุกไม่ได้แล้วด้วยสำหรับนักปูน้ำหอมหรือว่า Perfumer ครับต้องตามหาผู้ป่วยให้เจอครับซึ่งแอบค่อนข้างเนียนมากๆนะทางด้านของผู้ป่วยหรือ Patient ครับ วางความไปเลอร์กันไปก่อนแล้วตรงนี้สลับมาที่ร่างอาควาแล้วนี่ครับตีเดตัสยังเด้งกันอยู่แหละฮะ โอ้โหคือไม่รู้ว่าพี่แกจะเนียนไปไหนแต่ถ้าเกิดรูปเกมเป็นแบบนี้น่าจะรอลงท่อแหละฮะ โอ้โหหาอยู่พักใหญ่ครับจนสุดท้ายมาเจออยู่ตรงบริเวณบ้านศิลปินนั่นเองวางอความิเลอร์ดักกัดมาก่อนจังหวะแรกตีไม่โดนต้องสลับมาที่ล่าอควาไล่บีกันเข้ามาใกล้ๆมีไอเทมอะไรอยู่ในมือบ้างหรือเปล่าแต่โดนตีไปก่อนหนึ่งแผลเอาละฮะทางด้านผู้ป่วยแพเชียนบาดเจ็บกันไป บัดดี้ควีนไล่ตามกันมาต่อครับรอยเท้ายังคงชัดเจนครับฉีกออกมาด้านขวาตรงนี้ครับ ไล่กันมายาวๆยังมีใบฮุกเอาไปคุกอยู่ในมือแล้วจ่ายมาตรงนี้แล้วมันจะติดอยู่นิดนึงครับต้องเดินเข้าช่องกำแพงที่มีการเคลียร์กันออกไปแล้วแล้วเดินกันมายาวๆแบบนี้มีมาให้เล่นกันอยู่พับไม้ไปหนึ่งพับไม้ไปสองแล้วบลิงในมือที่มันสั่นไปหมดแล้วเข้ามามุมตรงๆแบบนี้แล้วมีเข้าไปแล้วเก็บงานไปเลยครับโอ้โหนึกว่าบิงจะเป็นหมันสั้นแล้วครับสุดท้ายได้มาใช้กับผู้ป่วยหรือว่า Patient นั่นเองครับจับหิ้วขึ้นมาวางเก้าอี้จะรวดกันก่อนมีแปะสติกเกอร์ด้วยครับเหมือนพยายามที่จะหนีออกท่อครับแต่สุดท้ายไม่ทันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเปิดกระจกหาทางด้านของตัวพี่เทคกันหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ skin ว่ายทวนน้ำของตัว bloody queen หรือแมรี่เนี่ยกำเงินไว้พร้อมนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยได้ซื้อกันแน่นอนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?